พี่กำนันเท่าไหร่ฮะ
อายุมากสุด ของพี่ด้วยเหรอ
ครับ
ของพี่เท่าไหร่นี่
ใครอายุมากสุดให้มาเลยครับ
ของพี่ 50 50
อะไร 50 50ใครมากกว่านั้นครับ
อายุมากสุดใช่ไหม
55 55ใครอีกมากกว่า55ครับ
โอ้
ฮะ
57
57โอ
57
้
58 18 81
58ไหน56 1
56
56
57แล้ว57 1ฮะ
57
อะไรครับ ของจริงนะครับพี่ดูเหมือน48เลยนะครับ
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับเลยนั่งเลยไม่ต้องรับไม่ต้องออกมาเลย48แล้ว48ไอ้เนี่ยฮะ
ฮะ เท่าไหร่ครับ58 1 58 1ละใครมากกว่า58โอ้ไม่น่าเชื่อเลยพี่
ควักบัตรดูก่อนเว้ย
เหมือน 48 เลย58
เปลี่ยนเลขเลย
2ไม่มีนะครับ58 3ให้58เลยครับ
58นะครับ
เอาไม่เป็นไรครับเชื่อครับ
เชื่อ
ดูบัตรด้วยอ่ะ
58
อายุ อ้าว ไม่ใช่บ้านเลขที่นะครับไม่ใช่บ้านเลขที่อายุ
เออ บ้านเลขที่
58แล้วเหรอ
เออ
เออ
ให้แม่มะยงเป็นคนรับแทนนะครับ
โอเคครับ
ว่า ถ้าอายุไม่ถึง58พี่มา